ขอปั้นได้ไหม ซ้ายคนนี้ขอปั้นเองได้ไหม
มึงจะปั้นตัวไหน
เนี่ยตัวซ้ายตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยเหรอ มันต้องมีค่าครูเว้ยปั้นนะไม่ปั้นกูบ้างเหรอ
ไม่เอาเสียแรงมึงอะ เฮ้ยเค้กมาเลยว่ะเฮ้ย
ตายดึงให้สุด
โอ้
มีพายไหมมึงอะมีไหม
ใหญ่แค่ตัวนี่ว่ะ
แน่จริงโดดน้ำมา
เอา70วะไม่เอา80 90นะไม่เอานะ
เกมมือล่าง
ขอใบแก้ว
ไม่ได้นับเลยวะ ไก่เคียงแล้ว นับเป็นใบได้หรือไก่ ดึงให้เต็ม
แค่เข่าอีกไกลเอาไปถึงน่องอะน่องกลางอะ หน่อยไม่ทันปรับเอา
มึงจะปั้นตัวไหน
เฮ้ยมันแค่หน้าแค่หัวเข่าอย่างเงี้ย
มันต้องมีค่าครูเว้ยปั้นนะไม่ปั้นกูบ้างเหรอ อย่าลืมส่งในกลุ่มด้วยนะ
โอ้โหเดี๋ยวขอเลย ขอเช็คท่าเลยมึงเอาไว้ดู
เอาให้
เอาไว้ดู
ให้บีมดูหน่อยวะ
70นะครับเน้นโตเน้นค่าน้ำหนักตามมาไปเจอกันในแชทปึ๊บ เดี๋ยวไปคุยกันในแชท ทิ้งไปแล้วเนี่ยไอ้ดม อยู่คนเดียวนะ
มารับกูดิ
เจมส์ดูพี่ไว้ได้ตัดไปมาด้วยกันนะ อ้าว เอาทิ้งไปแล้วนะไอ้ดม
โอ้ย
อยู่คนเดียวนะ
กดเห็นได้ชัดเลยเฮียไปนครนนท์มาสองเสาเองอะ
ไม่ทันเจ๊ ไม่ต้องเลยสุด ยกให้สั้นอีก เออ
เว้ยเพื่ออีของเรา
ของเรา
เพื่ออีของเรา
ไอ้กิ๊บเล่นกลางวันหมาเป่ามึงอะ ไม่ให้ครบแล้ว
สวยแล้วสวยสวย
ไอ้เกมดูพี่ยังไว้นะจับไปมาด้วยกันนะ
เกตดูคนดูเพื่อนเราด้วยดิ ตกลงแล้ว
แน่นอน มันไม่ได้จะแค่เสาอะเอาทั้งตัวทั้งหัวไหล่มันวนกดลงไปเลย
ผมลองอย่างนี้แล้วผมจะดูน้ำได้ดูพาดูเพื่อนเราด้วยดิ
เอาแต่ไอ้ที่ไม่ได้แต่เรื่องถูกต้อง
แค่เข่าหรือเปล่าแค่เข่าเห็นปะโอ้ยบูมแค่เข่าเห็นไหม ต้องเลยเข่าไปอีกหน่อย
แต่พับไป
ครึ่งเข่าอะ
ยกข้างตัว ยกขึ้นข้างตัวเลยแต่พับ
เห็นไหมยกลงเข่าเห็นไหม
ทั้งลำพับไกลสุดเลยแต่แขน
เอาไว้ดูเอาไว้ดูกันเอง เดี๋ยวส่งไว้ดูส่วนตัว
พัฒนาดิเรากำลังเริ่ม
แหมไม่ได้ว่ากันหรอกถ่ายไว้ดู
เพิ่งซ้อมไม่10 วันเองเอาอะไรมากไหม
10 วันได้ที่ไหน
เนี่ย
โดนเด็กสเปนทุกเที่ยวเลย
มันยกแขนลอย
ก็มาดีแล้วมาแล้ว
รู้ของพี่แม็ก
ไม่ไหว
พี่แม็กคือจะรวบ มันอยู่บนแล้วเป็นการใช้
ชุดนี้เหรอที่นั่งกินเหล้าเพชรบูรณ์เรากินเบียร์
ใช่
ออกไปเพชรบูรณ์หมดแล้ว
ไม่มันยังไงก็ต้องลอยพี่แขนล่าง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ยอย่าหมดแรงดิไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้บูม มึงมาเกาะมากับแม็กนะ
มึงเอา70เอาโขก
ดูเดี๋ยวนะมันยกตรงหน้าเข่า อยู่บ้านไปทีมกำลังจะพัฒนาอย่ามาขวาง
ให้น้ำบาน ลอยพยายามลอยแขนล่างขึ้นมาลอยแขนล่างขึ้นมา ต้น กดได้กดได้
ไกลเพื่อไกลเสียงว่ะ
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันพี่แป๊ะรอพี่ต้นช้าได้ช้าได้
ทำไรทำไรเอาไว้เอาได้เอา
อุ้ย
ถ่ายนับไปได้แค่66ใบนะ เน็ตที่นับได้66ใบ ตั้งแต่ใบแรกกันนะ
เหี้ยพอแรงหมดแล้วกดได้
เก็ตว่ะ
พอแรงมีตีน้ำเหมือนกูเลย
เอ๊ะโอเคป่ะ ที่ได้66
กดแล้วนะ
มันบอก
นิดเดียวนิดเดียว
สูงต่ำไม่เกินเท่าไหร่นะ
พ่อ
เอา เขียนพายซ้ายด้วยอ่ะ เอาคนพายขวาพายซ้าย
ไม่ต้องไปหลังไม่ต้องไปหลังดิเออ ยกขึ้นมาลอยขึ้นมาเออ
ผมจับน้ำสวยแล้ว
ไม่ต้องไปหลัง
เหมือนพี่ไปเลยวะ ถึงตูดเลย
น้ำหวานเลยว่ะ
อย่าม้วนอย่า
กูจะทำเรือสองคนอยู่เนี่ย
ไอ้เขียน
เจอกูซับหมูป่วยนะเรือสามหน้าใหญ่นะ
ไม่พายขวาแล้ว เออว่ะ
ตั้งใจน้องสนใจ
ก้มไม่วนก้มไม่ก้มนี่
มีสติมีสติ
แวะร้านปะ แวะร้านปะ
เอ้รู้สึกว่าไอ้ป๊อปจะไปกับป๊อปทุกวันเลยนะ
ไม่ได้ไปเข้าป่าเพิ่งออกจากป่ามา
เข้าป่าเอ้ยอยู่เมื่อคืนแล้ว
เมื่อคืนไหนอ่ะ เมื่อคืนนอนที่ไหนนะฝนตกอะเปียกทั้งคืนนะ
ไปไก่โดมมั้งเห็นอยู่อ่ะ
เยอะเลยเมื่อคืนนะไม่นอนเลยผมดูกันชาดิ
หูหลับดีไผ่
แล้วก็บอกอ่ะแล้วบอกไม่นอนเห็นแล้ว
เออสวยเลยเกมเอ้ย
มึงไปไหนวะ ใช้ขานะแขนลอยยังไงนะครับดีมขยับไป นาทีเดียวนะ ได้ไหมได้ปะ
ได้อยู่
โหลดน้อยโหลดน้อย
พ่อ
พอ